กรี๊ดให้กับ Show DC หน่อยแล้ว
นี่ทาง โชดีซีหน่อยแล้วเออ
เยี่ยมมาก เดี๋ยวรอบหน้าเราจะได้จัดกันอีก เราจะได้ดูคุณหลวงในอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ
เออสบายๆดีๆแบบนี้นะคะ
เราจะได้ดู เอาล่ะ ตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะ
รอคอยแล้วเออ
ส่งเสียงให้สุดให้ดังที่สุด
น่ะ
มา
อ่ะมามาเลยมาเลย
ดังเอง ดังเอง
มาเลยมาเลย
ดังเอง
มา
ดังเอง
รัวมารัวมาชั้นสองยังไงชั้นสองยังไงชั้นสามชั้นสามแล้วชั้นสี่แล้วชั้นสามชั้นสี่แล้วรัวมา
มาแล้ว ดังเอง ดังเอง ชั้นสอง ดังเอง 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 ดังเอง
ดังอีก
ดังเอง
ดังอีก
ดังเองดังเอง
ดังอีกดังอีก
ดังเองดังเอง
ดังอีก
มาแล้วดังเองดังเอง
ใกล้มาแล้วมาแล้วรัวอีกรัวอีก
ดังเอง ดังเองดังเอง
รัวอีกรัวอีกรัวอีก
แล้วดังเองดังเอง ดังเองดังเอง
รัวอีกรัวอีก
ดังดัง
มารัวมาเฮ้ยรัวมาอย่าตกอย่าตก
กรี๊ดมากรี๊ดมา แล้ว
รัวมารัวมาเลยรัวมาเลย รัวมาอีกรัวมาอีก
ดังเอง ดังเอง
รัวอีกรัวอีก
ดังเองดังเองดังเอง
ดังอีกดังอีกดังอีก
อ๋ออ๋ออ๋อเอาสิ
ดังอีกเฮ้ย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 
เอาสิเอาสิ อ้าวอ้าว
อ่ะ
ดังกว่านี้ดังกว่านี้ทิ้งทวนขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับคุณหลวง ไปเลย
สวัสดีครับ